พิซซ่าแป้งโกกิแต่เจ๊าเลยวันเนี้ย ความหิวไม่เคยปราณี <laughs> แต่เจ๊าเลยสมศรีไปบ้านได้กิ๋นแป้งกิ๋นขนมปังเนาะ วันนี้อยากกิ๋นพิซซ่าเจ้า อันนี้คือแป้งโกกินะคะ ใส่ลงไป 150 กรัม หรือว่าประมาณเอา อันนี้สมศรีก็ประมาณเอาแหละ เดี๋ยวสูตรอยู่ใต้คลิปนะเจ้า ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากั๋น ทำอาหารมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ถ้ามันแฉะไปสมศรีก็จะเพิ่มแป้ง เพิ่มน้ำ อย่าเพิ่มจนเพลินนะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน <laughs> เสร็จแล้วก็นวดเจ้า นวดให้แป้งมันเข้ากั๋น เดี๋ยวใส่น้ำเยอะเกินเดี๋ยวมันจะแฉะนะเจ้า ค่อยๆ ใส่แล้วก็นวด นวด นวดทุกอย่างให้มันเข้ากั๋น พอมันนั่นแล้วเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาทำเป็นแผ่น นวดให้มันแป้งมันเนียนน่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำเป็นแผ่นเจ้า ทำแบบนี้นะคะ ง่ายๆ สไตล์สมศรี เอาส้อมจิ้มจิ้มจิ้มให้มันเป็นรูเจ้า เดี๋ยวเผื่อเราจะเอาไปทอดแล้วมันจะสุกไว เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันทากระทะ ทาให้ทั่วแบบนี้นะ เอาแป้งลงไป สมศรีทำแผ่นใหญ่เกิน กระทะมันเล็กเห็นไหม สมศรีก็จะจัดให้มันลงขอบดีๆ งามๆ เจ้า สมศรีใจ๊มือ อย่าตราหน้านะคะ กินคนเดียวค่ะ คุณสามีก็ไม่ได้กินตวย เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้าน แล้วเราก็จะมาใส่หน้าพิซซ่ากั๋น ซอสก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเจ้า สมศรีจะใส่ซอสพริกนะ อันนี้เป็นซอสพริกของฝรั่งนะคะ ของแขกละมั้ง ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็ใส่มายองเนส อันนี้ก็แล้วแต่ใผจะใส่ซอสมะเขือเทศหรือใส่หยังก็ได้เนาะ แล้วแต่เจ้า ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สมศรีก็จะใส่แฮม จริงๆ แล้วอันเนี้ยต้องใส่ทีหลังนะ แต่สมศรีลืม <laughs> ต้องใส่ชีสก่อนเจ้า แต่ก็บ่เป๋นหยังอะ กิ๋นคนเดียวเนาะ เอาตี้เฮาสะดวกก็แล้วกั๋น เสร็จแล้วก็โรยชีสลงไป ปิดฝาสักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเจ้า ง่ายๆ สไตล์สมศรี แป้งโกกิมันกรอบดีนะ ลองไปทำดูนะเจ้า พิซซ่าของเฮาก็เสร็จเรียบร้อย มันกรอบดีนะ แป้งพิซซ่า ลองทำดูนะคะ แป้งโกกิมันกรอบดี มา พิซซ่าแป้งโกกิ ความอยากไม่ปราณีใครนะคะ <laughs> แต่เช้าเลยสมศรี เอาใกล้ๆ กันแล้วกันตัด ก็แป้งโกกิจะกรอบๆนะคะ ชีสจืดๆ <laughs> ไปเมืองไทยมันได้กิน โอ้ อร่อยดี ใครจะใส่หอมหัวใหญ่ก็ได้นะ แต่สมศรีไม่มีหอมหัวใหญ่ ทำไมกล้องมันแดงๆวะ ใส่ฮอทดอกหรือใส่หยังก็ได้ตามบ้านเฮาอ่ะ มันก็จะง่าย ซื้อชีสมาใส่ ทำให้เด็กๆกินวันหยุด